สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ 7 บาปเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปกาชานะ เราจะมาเกลือตู้ collabo ตู้ใหม่กันนะครับ ว่าแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตู้ collabo ใหม่นะครับ Overlord นะขอดู passive ก่อน เพราะว่าไอที่ผมแปลไปเนี่ย มันก็ถูกบ้างผิดบ้างนะ จากที่เข้าเกมวันนี้ แต่ส่วนใหญ่ที่แปลไปก็ถูกนะครับ ก็มีผิดพลาดบ้างนิดหน่อยนะ ที่ถ้าใครได้ดูpatch อัปเดตของผมนะ นี่ก็น่าจะผมคิดว่าน่าจะเปิดให้ครบนะ ก็อยากได้ทุกตัวนะครับ ยกเว้นไอตัวฟรีนะ ไม่ต้องออกนะ เรามาดูกันที่ rate นะครับ ตัว collabo จะอยู่ที่ 0.25 นะ ไม่ต้องออก ไม่ต้องออก แล้วก็มีไอ3ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องออกเหมือนกัน นานาชินี่ขอทีเดียวพอ อันนี้ไม่ต้องออก อันนี้ออกก็ได้ อันนี้ออกก็ได้แต่ไม่ต้องเยอะ อันนี้เต็มแล้ว เต็มแล้ว อีก2ตัวนี้ อันนี้คืออยากได้ออกหน่อยก็ดีนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ผมอยากได้3ตัวนี้ คือคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะเปิดแค่ออกแค่3ตัวนี้แล้วก็พอนะ คิดว่าจะเก็บเพชรไว้รอตัวเฟสที่น่าจะใกล้มาแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะมาประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะ คิดว่า หรือไม่ก็ต้นธันวานะ หรืออาจจะมาไวกว่านั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็อยากเก็บเพชรรอไว้ ก็อยากจะเปิดให้ครบ แต่ทุกคนก็รู้ในช่องเราเนี่ย มันเกลืออยู่แล้ว มันต้องไปถึง600แน่นอนนะครับ โอเค เกริ่นกันมามากแล้วเราไปเริ่มกันที่โลที่1นะครับ โลแรกก็ตัวนะ จะโชคดีตั้งแต่ตัวเลยไหมนะครับ มา เฮ้ย กิ่งไม้เทพตั้งแต่เริ่มเลย โอ้โห จบแล้วนะ สะท้อน โอ้ย สะท้อน ไป skip เลย skip ไม่ติดด้วย โอ้ ลุงเคนรอบตัวเราก็หมดไปแล้ว ต่อไปเป็นรอบใช้เพชรแล้วนะ อย่ากินเพชรเยอะเลยนะ ตัว collabo นะ เก็บไว้ให้ใช้ในตัวหลักบ้างนะครับ นะ ขอร้องนะ ท่านอาย มา โอ้ ท้องฟ้าสว่าง โอ้โห ไม่มีพระอาทิตย์ เอ้ย กระชากดาบไวอย่างเงี้ย ผมว่าจะต้องสะท้อนแล้วล่ะ จังหวะนี้ <laughs> โอเค <laughs> เปิดกาชาตอนดึกนี่มันดีจริงๆ มาเลย ขอสัก10ตัว <laughs> แตกลุง กลางอากาศ โอเค โอเค ไม่แตกลง โอ้ 1 2 3 ตัวที่4 มา อย่าออกไทซูเป็นพอลอง เอาลงเคนมาอีกแล้ว เมื่อกี้มาทั้ง2เคนเลยนะ ยาไท โอ้ <laughs> กอกิอุด เกมกระตุกเล็กน้อยนะ อย่าออกลุงเคน ไม่ใช่ลุงเคน พูดผิด โอ้ย ไออาริโอนี่ ตัวที่3 ตัวต่อไปละ ตัวต่อไปละ ผมขออาเบโดก่อน ขออาเบโด เฮ้ยมาเฮ้ยลอดเวนอุ้ยมาแบบต่อเนื่องไม่แปลงร่างด้วยโอ้เสียดาย ขอสัก2ตัวได้ไหมไหนๆก็เป็นลอดเวนแล้วเฮ้ยสะท้อน มา นี่ตั้งท่ามุ่งมั่นกระชากเลย โอ้เจ็บใจไม่สีลุงด้วย โอเคมาเตรียมตัวโดนได้เลยเตรียมตัวหน้าแหก ฟลู เคาน์ต้า ขอหน่อยขอดีๆสักตัวหนึ่งนะ ตัวที่สุดท้ายเลยเนี่ย โอ้โหมันเริ่มไม่ดี ผมว่าหนึ่งในแก๊ง7บาปอ่ะ นะเรามีเวลาทายถึง11 ครั้งนะ ลูน ผมว่าน่าจะเป็นเอ็ดคานอแดงแน่นอน นะการันตีเลย มามาช ระหว่างรอดูก็ลุ้น สามารถทายได้นะครับว่าตัวอะไรนะปกติ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยจะทายผิดเท่าไหร่ด้วยดิ ไอ้ทายตัวหลุดเลทเนี่ยทายถูกด้วย บ่อย กอกิอุส ตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้นับด้วยจูโด มาแตกลุงหน่อยเอ้ย จินเลียน มาแตกลุง เอ้ยตัวต่อไปแล้วหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมยังโอเคยัง ทวีโก้ตัดสินด้วยเป็นตัวอะไรเพื่อน ขอหน่อยขอตัวมาอาเบโด
魔人どもを根絶する時です。
มันออกตัวที่อยากได้ก็จริงแต่แบบตัวคอลลาโบอยู่ไหนเพื่อนไม่ใช่ตู้7บาปนะเพื่อนโอเค
門外剣士の名にかけ。
อ่ะไม่เป็นไรก็ยังดีที่เรายังได้ตัวใหม่อยู่นะแต่ถ้าออก3ตัวนั้นไวหน่อยก็จะดีมากนะไม่อยากเสียเพชรเยอะนะขอใน300เนี่ยขอออกหน่อยเฮ้ยหมูฮอกเฮ้ยกับเอ้ยกับพริบตา กระชากดาบไว้ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยสะท้อนเพื่อนต้องสะท้อน <laughs> รับได้ก็โอเค ไม่ได้สะท้อนรับได้ก็ยังดี นึกว่าจะเต็มหน้าเราโอเคมีน่าจะเจอกันครึ่งทาง โอเค ครึ่งทางขอซีเอ้ยยังได้อยู่ ตัวแรกเลยด้วย ขออาเบโดขออาเบโด
ご命令があれば必ずや。
โอเค ไม่ได้อาเบโดได้
ではこうしょう。
เชน โอเคผมก็ยังลืมชื่อมันอยู่เดียเชนเทียโอเคก็ยังดี โอเค นะ เราขาดอีก2ตัวนะถ้าออกก็ดีเราจะได้จบกันที่300เรียกไอกับอาเบโดออกมาด้วยมาต่อเนื่องต่อเนื่องดีมาต่อเนื่อง <laughs> อันนี้ไม่น่าดีแล้วล่ะ <laughs> สะท้อน <laughs> โอ้โหสคริปต์เลย โอ้โห นะมันดีมา3รอบแล้วมันจะไปดี4รอบติดได้ยังไงใช่ไหม แต่รอบนี้ต้องดีแล้วล่ะ ตัดรอบไปแล้ว1มาหน่อยขอ ไม่กระพริบตาโอเคแปลงร่าง2ด้วย ขอร่าง3หน่อยแปลงร่าง3แบบตึงๆอ่ะโอ้โห ขอร่าง3สักครั้งได้ไหมแบบมีพระอาทิตย์ด้วยอ่ะคือไม่เห็นฉากนั้นนานแล้วอ่ะผมเปิดทีไรผมก็ไม่ค่อยเจอฉากพระอาทิตย์อ่ะโหท้องฟ้ามืด ขอสว่างแบบมีพระอาทิตย์แต่เพื่อน ขอหน่อยโอเคเจอกันครึ่งทางนะ โอ้โหไม่ดีแล้วล่ะจังหวะเนี้ย น่าจะโดนเต็มหน้าโอเคยังครึ่งทางอยู่ อ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี โอเคสกิปเลยแล้วกัน นะขอเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เอ้ยโอ้โห เงียบกริบเลย ให้ตัวหนึ่งแล้วเงียบกริบเลยเฮ้ยเจอกันครึ่งทางโอเคมา ขอดีๆขอสวยๆขอสีทอง นะขอสีทอง โอเคได้อยู่ยังได้อยู่ ขอก็เจอกันครึ่งทางโอเคได้ มาเลยโอ้โห เป็นว่าผมจะสคิปมันละกันฉันขอเธอได้ไหมเน็ตแบบ กับพริบตากับพริบตา ต้องสะท้อนแล้วไม่สะท้อนก็ต้องรับได้ โอ้ยโอเค มา300เฮ้ยมันยังมืดอยู่อีกมันจะไม่สว่างแบบมีพระอาทิตย์จริงๆอ่ะ เฮ้ยโอเคเจอกันครึ่งทาง มาพบกันครึ่งทางเราจะได้อะไร ขอได้ไหมขออีกตัวนึงอ่ะนะมันจะได้แบบครึ่งทางอ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ยังให้ ไอ้ตรงกลางโอเคขอตัวที่เท่าไหร่ <laughs> ตัวที่12มาเลยขอ
私たちの革命はこれからよ。
โอเค ไอ้อย่างน้อยก็ยังไม่แย่โอเคเรายังได้คามิล่านะครับตัวใหม่ มันก็ไม่ใหม่แล้วล่ะแต่มันก็ใหม่สำหรับ ID ผมอะ โอเคอย่างน้อยเราก็ยังได้ตัวใหม่นะ แป๊บหนึ่งนะ ไอกับอาบิโดอ่ะขอ2ตัวนี้2ตัวนี้ ข้างล่างเนี่ยไม่ต้องมาละไม่ต้องมาเลยสักคนหนึ่งนะข้างล่างเนี่ยขอแค่ข้างบน ใน3ตัวเนี่ยผมขอแค่3ตัวเนี่ยนะไอ้นี้ไม่ต้อง เอาละเขาจะนะเน็ตมาเบิลนะขอสักครั้งหนึ่งนะออกตัวที่มันตรงหน้าตู้ตรงนี้บ้าง ออก ก็ตรงอะนะ ขอบคุณครับ มา ผมขอได้ไหมอ่ะขอตัวครบอ่ะ ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากรอมารีรันรอบหน้าแล้วอยากได้ตัวให้มันครบๆอ่ะ ขอสีลุงหน่อย <laughs> โอเคสีทองก็ยังดี มาโอ้โหสภาพอย่างนี้ skip เลยเอ้ยทรงมันมาดีอ่ะไปต่อมาเฮ้ย ไม่มีพระอาทิตย์โอ้โห ลุ้นพระอาทิตย์ตั้งนานขอสักพระอาทิตย์หนึ่งได้ไหมสักพระอาทิตย์หนึ่งนะสีลุง ทรงมันมาดีอยู่นะทำไมมันไม่ได้อะ โอเค skip เลยแล้วกัน ทรงมันมาดีอะแต่มันไม่ได้เฉยเลยมาขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลอดเวนลอดเวนโอ้โห ขอแปลงร่าง3ก็ไม่ได้โอ้ สะท้อน มาเลย เตรียมตัวโดน ขอสัก2ตัวได้ไหมไหนๆก็เป็นลอดเวนทั้งที นะ มาเตรียมตัว ขอสีลุงก็ไม่ได้ มาฟูลคาต้า เตรียมตัวหน้าแหกได้เลยเพื่อน ฟูล คาต้า โอเคตัวแรก อาเบโดขอเป็นอาเบโด โอเค ได้ โอเคได้ โอเค โอ้ยโล่งอก เราได้ครบแล้วโอ้ยอย่างน้อยก็ยังได้ครบ โอ้ยโล่งอกนึกว่าจะได้ไม่ครบแล้ว โอ้ย ไปเราไปกันต่อนะครับมาทีนี้ออกอะไรก็ได้ละ โอ้ทำไมพอได้เกือบครบแล้วมันดูแข็งขันอย่าง มากิ่งไม้เทพเปล่าเรารอบเนี้ย เจอกันครึ่งทางด้วย มา เอ้ยค้าง เอ้ย นึกว่าจะเป็นกิ่งไม้เทพ โอ้แล้วมันค้างซะดูเหมือนโหลดอะไรเลย มา เฮ้ยลอดเวนไม่มีปลาอีกแล้ว ผมอยากได้พระอาทิตย์แต่ผมขอพระอาทิตย์บ้างได้ไหมผมอยากได้2ตัว ขอดีๆนะขออาย ขออายได้ไหม อายอุนโกอ่ะ อีกแล้วเหลืองอีกแล้ว เตรียมตัวโดนที่หน้า มาเลย ฟลูเข้าต้า โอ้โหแตกลุงด้วย สักลุงหนึ่งอ่ะผมว่าอยู่ในนั้นแหละนะลุงแรกไหมไม่โอเค <laughs> ออกตัวเองด้วยเมเลโอดัส มามาช อายแบบเป็นคนขี้อายไงต้องออกยากนิดนึง มาอาย
私は絶対に負けない。
โอ้ เอ้ย โอ้โห ไม่สักนิดเหรอไม่สักนิดสักหน่อยนะสะท้อนหน่อยเพื่อนสะท้อนโอเครับได้ก็โอเค นะถ้ารอบนี้ออกอาเธอร์อีกผมจะเอาอาเธอร์ไปสร้างอาณาจักรคาเมลอตแล้วนะ มาเลยสีลุง <laughs> skip เลยแล้วกัน โอเค ขอได้เลือกเพิ่ม ulti บ้างได้ไหมอ่ะอยากได้เพิ่ม ulti อ่ะ สีไม่มา ไม่มีเลยพระอาทิตย์ โอเคอันนี้ก็ยังโอเคอยู่อย่างน้อยก็ยังสะท้อน มา ยิงมาเลยเพื่อน ขอชนะได้ไหมไม่เอากลางทาง พระอาทิตย์กับแปลงร่าง3เนี่ยหลังๆเนี่ยเริ่มเห็นยากเหมือนกันนะกลางทางอีกแล้ว เอ้ย2ตัวนะซอยตัวที่11มาตัวนี้แหละไอ ได้ครบแล้ว อย่างน้อยเราก็ยังได้เลือกอันตินะ แต่เลือกมาเนี่ยผมขอคิดก่อนแล้วกันนะผมจะเอาใครดีอ่ะผม จริงๆควรจะมาไวกว่านะผมจะได้หยุดเปิดนะแต่ไหนๆมาแล้วก็เปิดแล้วกันหลีกแค่90เองขอดูก่อนแล้วกันนะก่อนเราจะตัดสินใจ skip <laughs> พออยาก skip มันดันได้เฉยเลย เอามาลุ้นให้สักหน่อย ขออาเบโดกับอาอีกอย่างละตัวได้ไหมเริ่มโลภมากก็อย่างเงี้ยแหละ แตกหลุม แตกหลุมด้วย วันนี้ผมยังไม่ชนะมาเลยนะนอกจากได้ ฟูลเคาน์ต้าแล้วเนี่ย วันนี้ยังไม่แบบฟาดหน้ามันเต็มๆเลย คีล่า ชี้หน้าบอกว่าได้ตัวอะไร ขอสักพระอาทิตย์หนึ่งได้ไหมสักพระอาทิตย์หนึ่งนะ ไม่น่าอยากได้พระอาทิตย์เลยผม ดีใจเกอร์เลย ดีใจเกอร์เลย จบแล้ว เคกับพริบตา ขอชนะบ้างได้ไหมวันนี้ขอชนะบ้าง เจอกันครึ่งทางบ่อยไปแล้วนะ มา สีลุง สีลุงเท่านั้น แปะปาดไม่ไปด้วย กลางทางตลอด โอเค skip เลย โอ้โห double ไทซูแบบออกติดกัน มาสุดท้ายละ นะสุดท้ายแล้วปิดฉากไม่ค่อยสวยเลย เอานะคิดในแง่ดีครับมันอาจจะเป็นกิ่งไม้เทพ ที่มาจากก้นบึ้ง นรกสักที่หนึ่ง คือผมไม่รู้ว่ามันลดเท่าไหร่อ่ะ เลือกไอแล้วกันนะ ถ้างั้นเราเลือกไอมาแล้วกัน โอเค เป็นไงกันบ้างครับกับกาชาตู้นี้นะ ใครที่เปิดก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะ อันติ3ขึ้นไปนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าเราจะมาเกลือตู้อะไร แต่คิดว่าตู้หน้าผมน่าจะข้ามนะ น่าจะข้าม ถ้าเขาไม่ส่งแล็กนาล็อกมานะ อย่าเลย ผมขอเก็บเพชรสักพักหนึ่งรอตู้เฟสตอนปลายเดือนพฤศจิกาดีกว่า โอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ